มีภูมิมีแผลจ้า
อุ้ยหน้ามืดมาก ใจเลย
นี่ได้ตกใจหน้ามืดหรือตกใจหน้ากู
อ่า โอ้ยตกใจหน้ามืดตกใจหน้ามืดใครจะตกใจหน้าหนูได้นอกจากน้องคนนั้น ร้องไห้ ไม่มีแล้ว
ไม่ร้องนะ ทะเลาะกันหรอร้องเพราะทะเลาะกันหรือร้องเพราะ
เขาเจอเขาเจอหนู
ให้ธนูทำนายดวงมาดูกันว่าเจนนี่กับภูมิใครจะได้เยอะกว่ากัน โอ้โหกูไปข่าวเลยอะ สองสิบแล้วครับ รู้กูวิวไม่ต้องพูดซ้ำก็ได้ อ่ะสองอันสุดท้ายฉันต้องเหลืองแล้วนะ ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ถึงบ่อเต้าใดก็จะตับแข็งตับแข็งแล้ว
เฮ้ยเป็นสาวแล้ว
มาเชียงใหม่ก็กินเหล้าตลอดไง
อ่ะรู้เลยทุกคนตอนนี้มีภูมิ อยู่ที่เชียงใหม่
แต่วันนี้มากินเหล้าปะ
วันนี้ไม่ได้มากินเหล้านี่เรามาทำงานทำงานจนไม่มีเวลากินเหล้าเฮ้ย
หรือเรากินเหล้าในช่วงเวลาทำงานไปเลย
คลิปนี้ก็เฮี้ยหน่อยเฮี้ยหน่อยแค่นั้น
<laughs> โอเคตอนนี้อยู่กันที่เชียงใหม่นะคะซึ่งวันนี้มาทำกิจกรรมแบบ มีภูมิ
นอกจากจะมีการออกกำลังกายที่แข็งแรงแล้วเราก็จะเป็นทำเหมือน
อืม
vlog ท่องเที่ยวไกลๆก็คือเราจะพามาเจอกับกิจกรรมที่ community ของบ้านข้างวัด
คือมีมีภูมิแล้วต้องมีภูมิปัญญาด้วยไง
นี่ เออใช่นี่เรามาถึงแล้วบ้านข้างวัดเดี๋ยวเราไปดูซิว่าบ้านข้างวัดมีอะไรให้เราทำบ้าง
เอ อ ซึ่งบ้านข้างวัดมันอยู่ข้างวัดเหรอใช่ปะ
ไม่ใช่แต่มันอยู่ในซอยวัดอุโมงค์ก็เลยใช้คำว่าบ้านข้างวัด
ในรายการมันอาจจะมีวัดแบบต่อยกับกูปะ
ไม่ใช่คนละวัดฟังโฟยิบเยอะ
วัดประหลาดเหรอ
วัดปะล่ะเหรอ
ฉันรักเธอเท่าไรเขารักเธอหาร้องผิดเขารักเธอเท่าไหร่
เออ เป็นการร้องหลบลิขสิทธิ์นั่นเองเออ
เออเปลี่ยนเนื้อไปเลยบ้านข้างวัดมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
Community of Living Art
เออใช่ไหม Family ด้วย
ไม่มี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 คำว่า
นี
Family
่
เท่าไหร่
อ่ะ
กี่บาท
ร้อยหนึ่ง
บ้านข้างวัด Community of Living Art Family โอ้ยเฮ้ย Art Family ว่ะ
เห็นไหม
เสียแล้วร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งจ้าร้านนี้ก็คืออยู่ระหว่างการติดตั้งเพราะว่าช่วงนี้หนี้มันเยอะ
เฮ้ย
มันก็เลยต้องแบบอยู่ดำเนินการติดตั้งก่อน
อ่าต้องติดตั้งก่อน
อืมติดตั้งก่อนมันหนี้มันเยอะ
คนมันต้องกินต้องใช้อ่ะ
ใช่
ไม่ได้เฮี้ยอะไรเลย
ร้องทำไมคะไม่ร้องนะ ทะเลาะกันหรอร้องเพราะทะเลาะกันหรือร้องเพราะ
เขาเจอเขาเจอหนู
เจอหนูปุ๊บร้องเลยแล้วพอไปคุยด้วยเงียบเลยไม่กล้าร้องใจ ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ อะไรนะคะ เป็นหมดเลยอะไรที่ได้เงินพวกหนูเป็นหมดเลยเป็นนางฟ้าเป็นดาราเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นบ้าด้วยค่ะคุณพี่คุณแม่ค่ะได้เลยค่ะแต่คิดเงินนะ รอเล่นค่ะน้องหนูมาถ่ายด้วยเธอดูรายการหนูสองคนด้วยนะคะภูมิมาเร็ว
อ๋อเหรอคะรายการอะไรคะ
รายการอะไรรายการอะไร
ใน YouTube คุณแม่
แม่แม่
แม่เอาชื่อรายการก่อนเร็ว
ให้ให้แม่ชวนน้องมาถ่ายค่ะไม่ใช่ให้แม่โพสท่าถ่าย
มามาถ่ายด้วยกันค่ะ
อ๋อแต่คุณแม่โพสท่าแล้วแล้ว
มาจากช่องไหนคะ
เจนนี่ ปาหนันค่ะ
เลิศมากค่ะ
เลิศมากค่ะเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าช่องหนูอะไรนะคะ
เคยดูผ่านตาอยู่ค่ะ
ผ่านตาเหรอคะไม่ได้
ค่ะ
คุณแม่บอกว่า
ดูผ่านยายเนาะคะ
ไม่ใช
คือ
ใช่ค่ะ
่
ดูผ่านตาแล้วก็
ผ่านคุณตาแล้วคุณตามาเล่าให้ฟัง
คุณยาย มาเล่าให้คุณยายฟังนี้
ให้คุณยายฟังรับมุกรับมุก
รับ
<laughs> หนูแล้วเขาเลิกร้องจริงเลยเนี่ย
น้อง
<laughs> น้องเลิกร้องจริงเลยเนี่ย
น้อง มาร้องอีกแล้ว
<laughs>
นี่น่ารักไหมเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบบ้านแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่าชุมชนบ้านข้างวัดเขาจะเป็นแบบ community ของ
community
Creative Craft
สำหรับผลงานของคนรุ่นใหม่
ไม่ใช่ค่ะสำหรับผลงานของผู้ชาย
ทำไมวะ
ก็เป็น Creative Craft ไง
เฮ้ยนี่ตรงกับร้านสตูดิโอเลยนะของพี่โยเลยนะเสร็จสักทีเถอะครับหิวแล้วคร
ยังไง <laughs> หิวแล้วครับสวัสดีค่ะนี่ดูในร้านคุณพี่ร้านนี้เป็นงานประเภทอะไรเหรอคะ
ับ
เป็นงานฝีมือค่ะเกี่ยวกับปักเสื้อค่ะ
ปักเสื้อนะคะร้านนี้คือเป็นแบบปักเสื้อนะคะแต่หันมาทางนี้ก็คือปักใต้นะคะ
อ่าปักหมาปักหมานะครับ
<laughs> ใช่เลย คือมันมุมถ่ายรูปมันแบบ
แล้วที่สำคัญนอกจากที่แบบจะมีมุมสวยๆหรือแบบงาน
อืม
handmade ต่างๆเนี่ยเขามีเวิร์กช็อปด้วยที่นี่
อืม ใช่ใช่ที่นี่มีเวิร์กช็อปด้วยและที่สำคัญที่นี่เป็น
เออ
community สไตล์พื้นเมืองอ่ะสไตล์พื้นเมืองมีเวิร์กช็อปขายของ
ใช่
handmade
กินอาหารพื้นเมืองได้รู้วัฒนธรรมของคนพื้นเมือง
มี เอ่อได้ช้อปปิ้งคือที่นี่เลิศส่งเสริมวิถีชีวิตของคนในชุมชนแล้วก็สร้างรายได้
ใช่ เดี๋ยวไปหาป่าเคียวตันเดี๋ยวไปหาหมูป่าเคียวตันดีกว่า
หมูป่าแก้วตันคืออะไร
หาเคี้ยวเคี้ยวหมูป่าเคี้ยวตันเอามาห้อยคอ
ชายแท้เขาห้อยกันเหรอ
เขี้ยวเสืออยู่ในเสื้อมองไม่เห็นไม่เคยฟังหรอ
อืม
เขี้ยวเสือ
อังเท่าไหน เธอฉันฟังแต่อิงวรันธรดูหน้าด้วยนะฉันแนวอิง พี่ขา
อิงดอกอิงดอก อิงดอก
<laughs> เราหาแรปเพลงอย่างนี้ดีกว่า มีภูมิ
ดังใน TikTok
รายการที่อะไรมีแผล ทุกเทป
และ อี พี หาหอยแครงอ่ะคอมเมนต์ลั่นเลยว่าไม่ตรงคอนเซปต์นะคะไม่เห็นมีแผลกันเลย
อืม อืม
ให้มีชีวิตบ้างทุกคน
เทปนี้ก็คือถ้ามีแผลเนี่ยก็คือธนูปักท้องนะตุยนะ
ไม่เดี๋ยวหนูไปยืนเป็นเป้าไงแล้วเอาแอปเปิลมาบนหัว
อุ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยิงเข้าแน่นอน
เขาเอาแอปเปิล
หัวหัวหัว เล็งมาตั้งแต่ชลบุรีเลย
อุ้ยอันนี้อะไรติดมือถือเหรอคะ
ติดมือถือได้แล้วก็ตกแต่งไดอารี่ได้
อันนี้ติดมือถือนะคะอันนี้ติดเหล้านะคะ
อ่า ติดเบียร์ สวยอยู่นะ
หมายถึงของเหรอคะ
ใช่
อีสัตว์ ใช่ไหมคุณนี่โอ้เททิ้งเลยอุตส่าห์ชงให้ เย้ มาได้เลยร้านลงเล่นในบ้านข้างวัดนะคะ
วิ่งที่น่า ใจเลย
นี่ได้ตกใจหน้ามืดหรือตกใจหน้ากู
อ่า โอ้ยตกใจหน้ามืดตกใจหน้ามืดใครจะตกใจหน้าหนูได้นอกจากน้องคนนั้น ร้องไห้ ไม่มีแล้วอ่านี่ต่อมาร้านนี้
นี่ ร้านชบาเหรอใช่ไหม
ร้านชบา
เป็นชุดผิวเสื้อผ้าพื้นเมืองซึ่งเมื่อกี้คุณพี่ร้านลงเล่นบอกว่าตรงนี้เหมือนเป็น signature เหมือนผ่านผ่านปุ๊บคนก็จะเข้ามาถ่ายรูป
อ่า ไม่คนจะชอบเอามือไปลูดเล่นอย่างหนูเนี่ยนี่นี่นี่ชบานี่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 ชบา
นี่ นี่ชลาเฮ้ย
อ่าเฮ้ย
เริ่มแล้วอ่ะเริ่มแก่ตัวแล้วซึ่งเดี๋ยวเรามาที่นี่เราจะมีหนึ่งร้านที่เราจะไปทำของ
ก็เริ่มแล้วนะก็เริ่มแล้วนะ
ดี ไอ วาย กัน
อ่าไปเวิร์กช็อปกันไป
หาร้านกันจ้าไป ไป
อ๋อ ดูดูเป็นรายการทีวีเกินไป
active ว่ายังไงไป
อยู่ตรงนู้นเองทุกคน
ช่องเก้าการ์ตูนไหมเนี่ย
จำการการ์ตูนโมเดิร์นไนน์ดูบ่อยตอนเด็กๆมากับน้าต่อยเซมเบ้
ช่องเก้าการ์ตูนอ่ะ นี่ หน้าต่อยมึงอ่ะไม่ใช่หน้าต่อย
อุ้ย
เข้ามาในในนี้ก็คือจริงๆจะมีร้านเล็กๆเยอะแยะมากมายเลยแต่เดี๋ยวเราจะพาไปร้านนี้สวัสดีค่ะหนูขออ่านชื่อร้านให้มันถูกต้องกี่สลัก
นี่ ใช่
ใช่ค่ะ
กี่ใช่ไหมคะไม่ใช่กีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่กีค่ะ
ทำไมเราหัวเราะคำว่ากี
ภาษาวัยรุ่น
อ่าสาววัยรุ่นสาววัยรุ่นกีแปลว่า กี่สลักนะคะนี่ร้านนี้เดี๋ยวที่เราจะมาทำของ
กี่สลัก เวิร์กช็อป
ดี ไอ วายกัน
อ่า
ของ ดี ไอ วาย มีให้ทำกี่อย่างบ้างคะ
วันนี้จะมีสามอย่างค่ะ จะมีเป็นจี้สร้อยคอค่ะ ใส่หินในโหลแก้วค่ะ และข้อมือหินสลักชื่อ
โอ้ยหรอเอาอะไรดีทำคนละหนึ่งชิ้นภูมิทำอะไรดีอันไหนง่ายสุดคะ
น่าจะสลักชื่อค่ะ
อ่า
สลักชื่อหรองั้นฉันสลักชื่อด้วย
ทำไมมันดูยากจังวะ
ไม่
สลักชื่อมันดูยากจังอะ
มันแค่ปรับแม้แค่ตอกตอกใช่ไหมคะเราไม่ต้องทำสร้อยเองใช่ไหมมาที่นี่เราแค่มาตอกตอกเนาะ
อ่า
แล้วคนเยี่ยๆสองคนอะมาเลือกทำปุ๊บอะเขาให้เรียนรู้การทำแบบขั้นตอนการอะไรเงี้ยเลือกทำของที่มันง่ายที่สุดคือสร้อยก็ไม่ต้องทำตัว
เออ
body มีอยู่แล้ว
ปั๊มชื่อจบ
จบ
น่าจะเหมาะที่สุดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
ก็ถูกก็ถูกก็ถูก
รู้ก็ถูกรู้สันดานพวกพี่ใช่ไหม เราเป็นคนสินเสมอใช่ไหมอืมมึงก็ขี้เกียจรู้
<laughs>
ได้เลยป้าภูมิเริ่มทำกันจ้า
ไป
เราเลือกเลือกสร้อยจากตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยฉันเอาสีชมพูภูมิ
งานต้องสีไหนครับแม่
งานโทนสีดำอ่ะ
โอ้ยอันนี้สวยอ่ะอันนี้ใส่แล้วแล้วผิวสว่างอ่ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็เป็นหินที่ช่วยดูดซับความโกรธ
โทนสีดำเหรอ โอ้ใช้ซื้อเลยซื้อเลยซื้อไปตั้งสามสี่แท่งอะไปซื้อไปตั้งสามสี่เส้นไป ตัวพี
นี่ตัว P นี่ เจ พี ของฉันนี่เสร็จแล้ว ทำเวิร์กช็อปอะ เร็วกว่าเดินในบ้านข้างวัดอีก
<laughs>
ทำขวดไหมอยากกรอกทำ
เหมือนเรารีบทำขวดไหมเป็นขวดหินนำโชคเหรอคะ
ใช่ทำเลยทำเลย
หรอทำยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะแค่กรอกหินใส่ขวด
ถ้ากรอกหินใส่ขวดไม่ได้ชีวิตก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแม่บอก
ถ้ามึงบอกว่ายากอีกอ่ะนี่แล้วก็เขาให้ตัดดอกไม้ใส่นะจ๊ะแน่
อันนี้ง่าย
จบ เสร็จสิ้น
เอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาได้นะคะที่ร้านกี่สลักนะคะ
ใช่
อยู่ในโครงการบ้านข้างวัดนะคะ ซึ่งจริงๆบ้านข้างวัดเขามีกิจกรรมมีงานอะไรเยอะแยะอยู่มากมายตลอดเวลาเลย ซึ่งเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงาน
ชื่องานว่าสวัสดีครับเชียงใหม่ครั้งที่ห้าเป็นธีม
ครั้งที่ห้า
Blossom Day
สวัสดีครับวันดอกไม้บานนั่นเองนะจัดขึ้นวันที่
อ๋อ สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวานี้นะจ๊ะ
อืม เอ่อมาได้เลยหรือติดตามได้ที่เพจของสวัสดีครับได้เลยนะคะ ไปติดตามได้เลยแค่ไปไปเดินต่อแม่บอกมีไก่มีเป็ดเหรอมีไก่มีปลา
มีไก่มีปลา แล้วมีเกมยิงเป็ดมีปลาและแต่ไปดูว่ามีปูมีกุ้ง
มีน้ำเต้าปะ
มีน้ำเต้าไหมอะไรเจ้ามือแดกหมด
รู้เลยโต โตมากับเฮียอะไรรู้เลย
แต่ข้างในกันต่อนะจ๊ะเอานี่ยิงเป็ด
นี่ ยิงเป็ดแล้วจะได้อะไรเหรอคะ
ยิงเป็ดยิงเป็ดได้ของรางวัลมากมายก่ายกองนะไม่
ได้ความสนุก
เหรอไอ้ภูมิให้ภูมิยิงดีกว่าภูมิถุงผ้านะ
ว่า แต่เราเชียร์พี่กัน
เชียร์เร็วเชียร์เร็ว
เชียร์อัพเร็ว
เย่
พี่ภูมิสู้
เย่เย่ ยอดเยี่ยมตึงตึงยิ่งใหญ่ตึงตึงเกรียงไกรตึงตึงมีภูมิตึงตึง
ตึง เฮ้ยอะไรคะพี่
เอ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
มาอาศัยจังหวะเจ้าเจ้าของร้านเชียร์เหรอ
อาศัยจังหวะกำลังเชียร์ไงอาศัยจังหวะเชียร์
อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะ
เร็วเร็วเร็วผมว่าลุ้นลุ้นลุ้น ตั้งแต่ลูกแรกเลยอะตั้งแต่ลูกแรกแล้วเจอเจออันที่มีเป็ดเลย
แล้วเจอ อันนี้ไม่ได้แบบเตรียมเนอะนางเก่งเวอร์นะ
เฮ้ย
อุ้ยหลอกไปแล้วหลอกเกินไปแล้วหลอกเกินเกินหน้าเกินตาแล้ว
หลอกกันไปละ ตามสัญญา
จัดให้ค่ะแม่
ถุงผ้าสองใบ
มาเดี๋ยวเราให้แม่เลย
หนูไปลองยิงใส่ปากเป็ดปะ
เออลองลอง
อ๋อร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 อ
ใช่
เฮ้ยเกือบเข้าปากเด้อ
เออโหเป็นนึงนะอันเนี้ยไม่สนุกเท่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือบิวสนุก
ตื่นตื่นเต้นมากตื่นเต้น
ต้องบิวต้องบิวเพราะว่าลูกค้าจะมัน
มาก ได้ไม่เล่นแล้วพอได้ถุงผ้าแล้ว
ได้เลย
ถึงแล้วจ้าไอพ่อหนุ่มนักแม่นเมื่อกี้ยิงเป็ดแม่นนักถ้ามันแม่นมากนักเดี๋ยวให้มาประลองเลยฝีมือความแม่นการยิงธนู
ที่เชียงใหม่อาร์เชอรี่
นี่ตอนนี้อยู่เชียงใหม่อาร์เชอรี่นะคะนี่
หลับตายิงข้างหนึ่งได้ปะต่อให้เลยวิ
มึงเอาแว่นมาทำเหี้ยอะไรคะ
ก็สายตาสั้นจริง
เดี๋ยว
สั้นแค่สายตาเฮ้ย
เฮ้ย
สันหลังยาว
เออสุดๆขี้เกียจสุดๆขี้เกียจเวอร์
<laughs> แต่กีฬายิงธนูมันกีฬาชายแท้ปะ
อืมพี่ก๊อฟเก่งสุดๆก๊อฟเทยเที่ยวไทย
ใช่เหรอ
สุดๆเพราะเขาล่าสัตว์ด้วยธนูมาก่อน
ไม่โอเค
<laughs> ไปว่าใคร
มาดูซิว่าใครจะคะแนนเยอะกว่ากันใครจะยิงเข้าเป้า
ไปนี่ พูดถึงการยิงธนูก่อน
ไหนๆเอ่อไหนๆก็จะมายิงธนูแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้
อืม
นั่นคือขันอาบน้ำ ยอก
ยังไม่ทันเล่นเหงื่อออกแล้วเหงื่อออก
พูดถึงอุปกรณ์การใช้งานของเราก่อนเราพูดถึงธนูแล้วกันธนูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอาวุธระยะไกล
อืม อืม จริงๆแล้วธนูเขาสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับการล่าสัตว์ก่อนล่าสัตว์แล้วก็ป้องกันตัว
ใช่ธนูเนี่ย มาล่าสัตว์เนี่ยมันก็มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วแหละถ้าดึกดำบรรพ์แสดงว่ามันนานมากเขาบอกว่าธนูที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังสภาพดีอยู่เนี่ยเป็นธนูเนี่ยที่ทำมาจากไม้ของต้นเอม
อืมอืม อืม ใช่ อืม อืม อืม
จากเมืองโฮมสกาดประเทศเดนมาร์กหัวลูกธนูที่เก่าแก่และยังสภาพดีที่สุดเนี่ยพันปี
ผม อ๋อ เออ ที่คนพบหกหมื่นสี่พันปีที่ถ้ำอะไรนะซีบูด
ใช่ ในทวีปแอฟริกาใต้ใช่ที่มีครูเต่าด้วย
ู ทวีปแอฟริกาใต้นั่นเอง ซีบูดูซีกูเต่าซีเฉาก๊วยมันถ้ำสามถ้ำอยู่ใกล้กันชื่อแมวฉันเองอืม
<laughs> เออ <laughs> แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่ามีการค้นพบหินเหล็กไฟ
ไปไปไปลงนรกซะเธอทีรักฉันจะลงโทษเธอ
ใช่
คนเราไม่ใช่มันคือหินเหล็กไฟอืม
คนละหินเหล็กไฟ เป็นหินจริงๆหินจริงๆหินเหล็กไฟจริง
หินอะไรซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมาตั้งแต่ช่วงยุคหินกลางหรือประมาณหนึ่งหมื่นหกพันปีตั้งแต่ก่อน
ใช่ ก่อนคริสตกาล
ถูกต้องเฮ้ย
เออเฮ้ยมีความรู้อีกแล้ว
ไม่แล้วถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้หรือ
ไม่รู้พูดไปก่อนถ้าที่ผิดยังไงก็ด่าครีเอทีฟทำทีม
เออ <laughs> เขาหาข้อมูลมาให้ เตรียมตัวซึ่งธนูวันนี้ที่เราจะเรียนกันคือเป็นธนูแบบจริงๆเลยอ่ะไม่ใช่ธนูธนูไม้ไผ่ที่ทำขึ้นมาเองใช่ไหมคะ ใช่
หนูเราอยู่แบบเชียงใหม่อาเชอรี่
นี่ ธนูซึ่งก็จริงจังอ่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอน
ค่ะ
อ่าวิธีการยิงเบื้องต้น แล้วก็ประเภทพันธนูสอนแบบตั้งแต่ basic พื้นฐาน การจะยิงเราจะอยู่ในเส้นสีเหลืองนี้เท่านั้น มันจะมี shooting line ให้อยู่ก็เหมือนน้องเขายืน ก็คือตรงนั้นคือเส้นยิง ยืนเข้าเส้น
ให้เส้นสีเหลืองอยู่ระหว่างข่าอยู่อย่างนี้ได้ปะ
ใช ใช่
การยืนยังไงบ้าง
อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอก็ยังมันอยู่ระหว่างขานะ
อ่าคือเราจะยืนอะให้สองเท้าเท่ากัน balance ช่วงหัวไหล่
ไม่อันนี้ก็เท่ากัน
ถ้าถ้ายืนยิงได้ก็ได้ ถ้าถ้ายืนยิงได้ก็ได้
อ๋อ
อ่า
ถ้ามึงยิงได้ก็เรื่องของมึงค่ะ ตอนนี้กำลังใส่อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ก็คือ
จะมี arm guard กับ finger tab ค่ะป้องกัน
มี arm guard
กันสายธนูมาตีแข
เอ
น
อแต่ไม่ได้กันผู้ชายตีนะ
เออ
โอเค
สู้เอาดีๆมึงนั่งคุยกับกูก่อนไหมฮะมีอะไรมีมีอะไรในใจไหม
เหมือนมีเหมือนมีอะไร ก็หนูบอกเองว่าถ่ายรายการนะหยาบได้เลยนะหยาบได้เลยนะนานพอกูหยาบปุ๊บมีอะไรในใจเปล่าเออมีทำไมอ่ะ
โอเคค่ะพี่หนูผิดเองหนูผิดเอง
ไปหนู lady first หนูยิง
มาค่ะ โอ้ยฉันไปแดงอ่ะวายฉันไปแดงอ่ะ
สีขาวเก่งกว่า
โอเค
ใกล้ขนาดนี้ยิงขาวได้เอาเก่งปะล่ะ
เรียนแล้วเรียนไม่ต้องเยอะหรอก
เมื่อกี้เรียนไประยะแค่ห้าเมตรเป้าก็เลยถามเขาว่าไกลกว่านี้มีไหมเขาบอกก็มีสิบเมตรแล้วถ้าไกลที่สุดเท่าไหร่กิโลกว่า
ห้าเมตร ครูไม่ได้ตอบ
ตอบเอง
<laughs> ตอบเองมึงยิงมาเถอะกิโลกว่านะโอเคมาเดี๋ยวแข่งยิงธนูกันคนละหกเป้า
หกดอก
อ๋อหกดอกไม่ใช่หกเป้าหกพอหกเป้าพวกคุณครูโห
โห
คุณครูขอทราบคะแนนก่อน
ถ้าสีเหลืองอะค่ะ มันจะมีอยู่สามวง อันนั้นคือจะเป็นวงสิบอีกอันหนึ่งจะเป็นเก้าแล้วก็แปดเจ็ดหกห้า
อ๋อเรียงไปเลย
อ๋อวง
วงเล็กก็คือจะมีแค่นักร้องนำ
กีตาร์กลองไม่เอาเบส
แต่ถ้าวงใหญ่อะ
ก็มีเบสเพิ่มมา
และหางเครื่องมาเลย ไอ้เต้าหยองก็มา คุณครูจ๊อบ
เออคุณจ๊อบก็เหมือนเต้าหยองอยู่นะ
เออได้นะครูจ๊อบครูจ๊อบไหนเด้าให้ดูหน่อยครูจ๊อบเด้า หกดอกเป้าสิบเมตรมาดู
หกดอกมีดอกอะไรบ้าง
มีดอกจิกดอกหลำตัด
อ่า
ดอกทอง คุณครูพนันซิลงแทงเลยใครได้คะแนนเยอะสุดหนูกับภูมิ
ว่าจะได้ใช่ไหม
ดอกหนึ่งปุ๊บทายเลยมา เว้ยดอกแรกภูมิสีเหลืองเจนนี่สีฟ้าคุณครูขา
แต่มันก็แบบเป็นไปได้ทั้งสองเลย
อ่ะลองดูอ่ะให้แทง
ฝั่งคุณเจนนี่ดีกว่า
เจนนี่ครูจ๊อบ ภูมิฝั่งภูมิโอเค ต่ำ บอกว่าเผื่อต่ำข้างล่างทีนี้กูไปฟ้าข้างล่างเลยค่ะไปไม่ไม่โดนในกรอบด้วย
เข้าสิบแล้วค่ะ
โอ้โหภูมิทำไมตอนฝึกมึงไม่เก่งขนาดนี้วะ
บอกแล้วตอน มันอ่อยไง
เสร็จแล้วโอ้โหของกูโล่งตรงกลางเชีย
<laughs> ไอ้กินรอบนอกหมดเลยเหรอ
โล่ง
อุ้ย
นี่ใกล้มาแล้ว
ใกล้มาแล้วอ้าวเริ่มจริงจังแล้วนะ
หมด แต่หมดแล้วเอ้ยอะไรนะ
เมื่อกี้สาธิตเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปดูคะแนนกันรอบสาธิตว่าได้เท่าไหร่นะจ๊ะแล้วรอบต่อไปคือจริงจังลงตังเท่าไหร่นะ
โอ้โหสาธิตเลยคุยกับกล้องสาธิตเลยสาธิต
<laughs> ไปไปดูคะแนนกัน หญิงแท้นะจ๊ะ
เอ้ยอย่างนี้มันกินนะมันกินสีฟ้านะอย่างนี้ได้คะแนนใช่ไหมครับนานวิธีเก็บต้องยืนอยู่ด้านข้างอย่างนี้แล้วเอามือข้างขวาแตะอย่างนี้แล้วดึงลูกธนู
ใช่ฮะ อ่า แล้วนะแล้วฉันทำไงอ่ะ
นี่อ่ะเอามา
เอาเยี่ยน่ะ
เอาเก็บจะได้เป็นไง
แทนที่มึงจะมาเก็บนะ
สอนสอนไง
อย่างงี้โอเค
อ่า
อย่างงี
ถูก้ต้อง นี่เก่งมากเป็นไงไป
เปิดถึงกี่โมงคะ
ถึงสองทุ่ม
โอ้ไม่บอกเหรอจะได้มาทุ่มนึง
ทุ่มนึงก็ไม่เห็นแล้ว
อ้าวแล้วเปิดถึงสองทุ่มทำอะไรคะกินเหล้ากัน
กินเหล้ากินเหล้า
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วกินเหล้า
ไม่ใช่
เพราะว่าพอหกโมงเริ่ม
กินแต่เที่ยงค่ะไม่ใช่หรอก
อุ้ย
อ๋อกินแต่เที่ยง
น่ามาบ่อยๆไป
ไปงั้นไปกินเหล้าเหอะดีกว่ามะ
ก็
จองโต๊ะยังครับ จองโต๊ะเอาไว้ ถามหน่อยคนเชียงใหม่ทำไมต้องไปจองโต๊ะเร็วขนาดนั้นน่ะ
หนูไม่เที่ยวหลังเรามัน
สาบาน
หัวเราะ
ถามถามหน่อยทำไมคนเชียงใหม่ไปไปร้านเหล้าเร็วไม่รู้ว่าหนูไม่เที่ยวร้านเหล้า ยกขาย มาจ้ะให้ธนูทำนายดวงใครยิงได้สีเหลืองหนึ่งร้อยบาทสีแดงห้าสิบบาทสีฟ้ายี่สิบบาทมาดูกันว่าเจนนี่กับภูมิใครจะได้เยอะกว่ากันจ้ะ โอ้โหกูไปข่าวเลยอ่ะอุ้ยภูมิได้เหลืองแล้วว่ะ
อุ้ย
โอ้ยภูมิสองสิบรู้กูวิวไม่ต้องพูดซ้ำก็ได้ อ่ะสองอันสุดท้ายฉันต้องเหลืองแล้วนะ
โอ้ยดำเลยทีนี้
อะไรวะก็ว่าตามันอยู่ที่สีเหลืองนะทำไมปล่อยไปแล้วมันไปโดนสีดำอ่ะ ฟ้า คุณครูคะ ถือว่าเก่งไหมคะยิงแล้วแบบตรงกลางโล่งแต่อยู่รอบๆหมดอย่างเงี้ยของหนูคือ
ไม่มีเหลืองเลยอย่างงี้
ไม่มีเหลืองเลย
เป็นคนดีนี่เรา
เออ
ไม่มีเรื่องเลยไม่มีเรื่องเลย
ไม่มีเหลืองเลยเพราะว่ายังไงเป็นคนใจเย็น นี่ไง ของเจนนี่ได้เท่าไหร่ ฟ้าหนึ่งยี่สิบแดงสองร้อยยี่สิบขาวศูนย์ดำสองลบสองร้อยลบร้อยแปดสิบ <laughs> ของภูมิของภูมิเนี่ยอุ้ยภูมิได้สิบเหรอ นี่ก็คือหนึ่งร้อยสองร้อยสองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเก้าสิบ
ห้า เก้าสิบ
ลบร้อยร้อยเก้าสิบอุ้ยไหนบอกสายตาสั้นมึงโกหกคนทั้งประเทศเหรอ เฮ้ยสวยวะสวยไหมแบบรู้ลมอย่างเงี้ย
สวย อวยจัดเลยอ่ะ
สวยจริง
ครูอวยจัด
โอ้ยหมดเลยคุณครูของฉันถึงแม้ว่าฉันจะยิงเป้าได้อะไรก็ยังเลือกอยู่ทีมฉันทั้งหมดใช่ไหมคะ
จริงสวยจริง
นี่สวยว่ะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เรียบร้อยตามคอนเซปต์รายการ
มีภูมิมีแผลจ้าซึ่งแผลอยู่กับใครให้ทายไม่ใช่ฉันจ้ะวาย
มันไม่ได้เป็นแผลหรอกมันแบบธนูมันดีดมันก็เลยแบบเป็นแดงๆเฉย
ถึงแม้ว่าครูวิวจะอยู่ฝั่งฉันแต่ครูวิวบอกว่าคนที่น่าจะโดนดีดคือ
คุณเจนนี่
คุณเจนนี่ทำไมอะท่าหนูมันดูแบบเล่นไม่เป็นขนาดนั้นเลยเหรออย่างนี้ได้ไหมคุณครู นี่เนี่ยเออยกไหล่ ก็คือได้แผลไปเลยจ้า
แค่นิดเดียวมันแค่แบบเป็นรอยแดงๆธนูดีดนิดเดียว
อันนี้ไม่เยอะ
แต่ข้างในคือกระดูกแตกแล้วนะคะคุณครูขา
ยังยังยัง
เอ็นทำด้วยอะไรเนี่ยใส่เฝือกแล้วอ่ะ ว่าอีกมือหนึ่ง
พิธีกรมือหนึ่ง
ว่าอีกมือหนึ่งหัก
นี่นะคะจริงๆคุณครูเตือนมาหมดแล้วแหละแต่คือด้วยความที่เราเพิ่งเล่นจะใช้คำว่าเราแล้วกันคือภูมิอ่ะเพิ่งเล่นเนี่ยภูมิก็เลยจัดระเบียบร่างกายของภูมิไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนของเจนนี่คือจริงๆแล้วค่อนข้างชำนาญก็เลยรู้วิธีการเล่นยังไงให้ไม่ไม่มีแผล
ใช่ ใช่ ไม่เห็นยิงโดนเป้าเลยวะชำนาญยังไงวะไม่มีแผลแต่ไม่มีเป้าด้วย
ถ้าเราเอาท่าสวยไว้ก่อนคะแนนไม่ต้องเยอะ
คือแบบมาข้างหน้าอาจจะแบบเข้าเหลืองหมดอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ไหมคะ
ใช่
อวย
แบบ
อวยอีกแล้ว
อวยสุดๆ
อวยสุดๆอ่ะมาเล่นกันนะจ๊ะมันมีประโยชน์มากเลยนะจ๊ะเห็นไหมดูรายการเรามันมีประโยชน์ปะ
เออเชียงใหม่เชียงใจเอาดีๆนี่คือบ้านหลังที่สองของ
อ๋อ
Jennie Panhan นะถ้าไม่นับมหาดใหญ่อะ
<laughs> ใครที่แบบไม่รู้ว่าเออมาเชียงใหม่แล้วจะไปเดินที่ไหนเนี่ยนอกจากห้างหรือว่านอกจากนิมมานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบ้านข้างวัดตรงข้างหลังแหละแถวหลังมอแถวซอยเอวัดอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยมีแบบเยอะแยะมากมายจริงๆคือบ้านหลังวัดคือมีมานานแล้วก็จริงแต่ว่าไปก็คือทุกอย่างยังแบบ
เออ ดูแปลกตาแปลกใจอยู่ตลอดอะไม่ได้ดูแบบว่าเดิมๆซ้ำๆนะเหมือนเขาเรียกไงเหมือนหลุดไปอยู่ในหมู่บ้านอะ
อืม เออได้ในหมู่บ้านที่มันน่ารักน่ารักด้วยงานศิลปะในหมู่บ้านที่มันแบบเฮ้ยแบบ
ร้านล้อมเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีลานตรงกลางคือเหมือนอยู่ในหมู่บ้านเลย
อืม สายคอนเทนต์น่ะไปถ่ายรูปได้เลยไปถ่ายคลิปได้เลยกีฬาใครไม่รู้จะไปทำกิจกรรมอะไรนอกจากเมาๆนะคะตื่นมาก็เออ
จริง ยิงธนูแก้แฮงไหม
ไปยิง ใช่ไปยิงธนู
ตากแดดซะหน่อยอาจจะหายแฮง ลองดูวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับกับสถานที่ทั้งหมดที่พูดถึงมาทั้งเชียงใหม่อาร์เชอรี่ทั้ง
เออ อ่า บ้านข้างวัดนะคะ
บ้านข้างวัด นะครับ
โอเคปาอันนี้จะได้ไปไปปุ๊บก็จะได้ของติดไม้ติดมือ
อันนี้นี่นี่กำไลหินนำโชคติดมาด้วย
นี่
เอาฝากไว้ด้วยครับกับรายการมีภูมิใน อี พี นี้ทางช่องเจนนี่ ปาหนันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กดแม่งทุกอย่างเลยกดให้หมด
นี่ต่อไปนี้มีภูมิจะไม่ได้มีภูมิต้านทานอย่างเดียวแล้วนะจ๊ะเห็นไหมเรามีภูมิปัญญาด้วยอ่าเราจะมีภูมิอะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะรอติดตามได้เลยนะคะทุกวันพุธเว้นพุธนะคะ
เออ ในเวลาสองทุ่มนะอย่าลืมพุธเป็นพุธสองทุ่ม
ได้นะคะ
มานะจ๊ะแล้วก็
ฝากกดใครดูแล้ว
ขอบคุณสถานที่ตรงนี้ได้ไหมร้านข้าวเราอุตส่าห์แวะมากิน
ใช่ดิมคาเฟ่นะคะใครที่เป็นแฟนคลับยายเดียวมาสเตอร์
เชฟ
เชฟโอเคมา
อ่ามากันนะจ๊ะ
อร่อยสุดๆยังไม่ได้กินก็รู้ว่าอร่อยเพราะเคยกินไงเพราะเคยกินฝีมือแล้วไง
อ๋อ โอเคไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ จะสนุกอะไรขนาดนั้น
ไม่แล้วทำไมทำไมเราถึงเข้าสิบแบบหลายครั้งอะ
เก่ง
ฝีมือ
ปาก มันก็ต้องเอิดไว้ก่อนอยู่แล้วปะเพราะว่าไปที่บ้านข้างวัดยิงเป็ดด้วยลูกกระสุนผ้า
เออ อันเดียวอ่ะ
ครั้งเดียวก็ได้เลยของรางวัล
ซึ่งในใจอ่ะไม่ได้คิดหรอกว่าจะได้อ่ะแล้วก็เลยขอไปก่อนว่าแบบเออพี่ขาถ้าได้เนี่ยขอแบบสองใบนะมาสองคนไม่คิดว่าจะได้แต่
พี่เขาก็ไม่คิดว่าจะได้เขาที่เขาให้อ่ะคุณพี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ก็ให้เฉย